ท่านผู้รู้ในวงการพระเครื่องได้กล่าวไว้ว่า ถ้าจัดให้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี เป็นสุดยอดของพระมหาเกจิเถราจารย์ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคกรุงรัตนโกสินทร์แล้ว ลำดับที่สองน่าจะเป็นหลวงปู่เนียมวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงปู่เนียมได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดของพระมหาเกจิเถราจารย์ของเมืองสุพรรณ และสุดยอดของภาคตะวันตก เล่าขานกันสืบมาว่า หลวงปู่เนียมเชี่ยวชาญทางวิปัสสนาธุระ และทรงวิทยาคม สำเร็จวายโยกสิณ มีอภิญญาแก่กล้า ยังรู้เหตุการณ์ทั้งในอดีตและอนาคต ที่หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน จังหวัดสุพรรณบุรี พระอาจารย์ของหลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญ และหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค พระอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี ดันด้นมาขอฝากตัวเป็นศิษย์ เชื่อกันว่าวิชาธรรมกายของหลวงพ่อสด และวิชามโนยิทธิของสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อันมีส่วนคล้ายคลึงกันในเรื่องของญาณสมาธิ ความมีฤทธิ์ทางใจ คือการรู้เห็นในสิ่งที่คนธรรมดาอย่างเราไม่อาจเห็นได้ด้วยตาเนื้อ มีต้นกำเนิดมาจากหลวงปู่เนียม ที่รับช่วงกันมา โดยหลวงพ่อโหน่ง และหลวงพ่อปาน ส่งต่อมาถึงหลวงพ่อสด และหลวงพ่อฤาษีลิงดำ จากการอ่านประวัติหลวงปู่เนียม จึงทราบว่าหลวงปู่เป็นพระเกจิเถราจารย์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่ง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ปาน วัดบางนมโค ซึ่งหลวงปู่ปานก็ได้ถ่ายทอดวิชาให้แก่หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ สืบต่อมา คิดว่าขนาดลูกศิษย์คือหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ยังมีอภิญญาและบารมีสูง เป็นที่เคารพสักการะของศิษย์ทั่วประเทศไทย ถึงเพียงนี้แล้ว หลวงปู่เนียม ซึ่งเป็นบุรพาจารย์ คงเป็นพระเถระที่มีอภิญญาและบารมีที่สูงส่งมาก เมื่อเอ่ยถึงหลวงปู่เนียม ผู้คนทั้งหลายจะต้องเรียกชื่อท่านควบกับชื่อวัดไปด้วย หรือเมื่อเอ่ยถึงวัดน้อยนี้ก็ต้องควบชื่อท่านเข้าไปด้วยเช่นกัน เพราะในสุพรรณบุรีมีวัดที่ชื่อวัดน้อยหลายแห่งด้วยกัน แต่วัดอื่นๆก็ไม่ติดปากผู้คนเหมือนวัดน้อยหลวงปู่เนียม วัดน้อยเป็นวัดเก่าอายุกว่าร้อยปี มีเนื้อที่ประมาณ สามสิบ ไร่ สร้างโดยผู้ใดไม่ปรากฏ อยู่ในท้องที่ตำบลโคกคลาม อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี วัดน้อยตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมเส้นเดียวของเมืองสุพรรณบุรี สู่เมืองบางกอก สมัยเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วก่อนจะมีถนนมาลัยแมน ตัดจากนครปฐมมายังตัวเมืองสุพรรณ วัดน้อยอยู่ระหว่างอำเภอบางปลาม้ากับตัวจังหวัด คิดระยะทางทางน้ำก็จะอยู่ห่างตัวเมืองสุพรรณราว เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร สมัยเมื่อราวๆร้อยปีที่ผ่านมา วัดน้อยมีความเจริญสูงสุด เพราะครองวัดโดยพระมหาเกจิเถราจารย์ นามกระเดื่องผู้เชี่ยวชาญ ทางคันธธุระวิปัสสนาธุระและวิทยาคม ชื่อหลวงปู่เนียม ในสมัยที่หลวงปู่ครองวัดอยู่ วัดน้อยของหลวงปู่ มีพระเณรมากกว่าวัดอื่นๆในละแวกใกล้เคียง และค่อนข้างจะคลาคล่ำไปด้วยผู้ศรัทธา ที่มาให้ท่านช่วยรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยยาสมุนไพร น้ำมนต์และอาคมที่ชะงัดมาก เห็นผลทันตา ก็เรื่องหมาบ้าและงูพิษกัด เพียงเสกเป่าพรวดออกไปแล้วบอกว่า อ้าว มึงไปได้แล้ว ก็ไม่เห็นมีใครตายสักราย น้ำมนต์ของท่านเล่าลือว่าศักดิ์สิทธิ์นัก ถาวรวัตถุที่เชื่อกันว่าสร้างมาในสมัยหลวงปู่ที่ยังพอมีให้เห็นก็คือมณฑปประดิษฐานรอยพระพุทธบาท วิหาร ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ปั้นองค์ใหญ่ ศาลาข้างสระน้ำ ซึ่งสิ่งก่อสร้างทั้งสามนี้มีสภาพเป็นซากที่ถูกทอดทิ้งใช้การไม่ได้แล้ว ถนนมาลัยแมนที่สร้างขึ้นมาเมื่อราวห้าสิบปีก่อน ทำให้สุพรรณบุรีเป็นเมืองเปิดขึ้นมาโดยทันที แม่น้ำท่าจีนที่เคยเป็นเส้นทางคมนาคม สู่บางกอกเริ่มลดความสำคัญ การเดินทางและการส่งสินค้าเข้าออกเมืองสุพรรณ ทางเรือก็ค่อยเปลี่ยนเป็นทางรถยนต์และรถไฟ หน้าวัดที่คาคร่ำด้วยเรือแพ เริ่มน้อยลงน้อยลง จนไม่มีเลยในปัจจุบัน ผู้คนจะไปไหนๆ ไม่จำเป็นต้องผ่านวัดน้อยอีกแล้ว ผู้คนที่มาทำบุญที่วัดน้อยลง คนรุ่นหนุ่มสาวที่พอมีกำลังทำบุญแทบไม่เหลือติดหมู่บ้าน วัดในตำบลโคกครามก็มีมากเสียจนผู้คนในตำบลนี้ไม่สามารถที่จะอุปถัมภ์ได้ทุกวัด ความเสื่อมโทรมของวัดน้อยค่อยๆเริ่มขึ้นพร้อมๆกับความเจริญของจังหวัดสุพรรณบุรี ในวัดน้อยเองขณะนี้ก็มีพระเณรอยู่ในวัดเพียงไม่ถึงสิบรูป แค่เพียงดูแลถาวรวัตถุ เช่น กุฏิ วิหาร มณฑป หอฉัน ศาลา ที่หลวงปู่สร้างไว้ไม่ให้ผุพังไปตามกาลเวลา ก็ดูจะเป็นเรื่องยากเสียแล้ว รายได้เข้าวัดน้อยมาก สมชื่อวัดน้อยเสียจน ทำอะไรไม่ค่อยได้ บางวันพระเณรต้องหุงหาอาหารไว้ฉันกันเอง ผู้คนที่จะมาที่วัดน้อยในปัจจุบันนี้ ร้อยทั้งร้อย จะแวะมาเพียง เพื่อมากราบรูปหล่อของหลวงปู่เนียมในมณฑปเท่านั้น หลวงปู่เกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ท่านเป็นคนบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีโดยกำเนิด มารดาของท่านเป็นคนบ้านป่าพฤกษ์ ตำบลตะค่า อำเภอบางปลาม้า ส่วนบิดาเป็นคนบ้านสอง ตำบลมดแดง อำเภอศรีประจัน และได้ย้ายมาลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้านฝ่ายหญิงตามประเพณี หลวงปู่มีพี่สาวชื่อจาด ท่านเป็นคนที่สอง มีน้องชายหนึ่งคน ชื่อเสียงใดไม่ปรากฏ การศึกษาของท่านก็คงเหมือนลูกชาวบ้านทั่วไป คือเรียนอักขระวิธีและภาษาบาลีจากพระในวัดใกล้บ้าน เมื่อครบบวชปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ก็บวชตามประเพณี คาดว่าคงเป็นวัดป่าพฤกษ์หรือไม่ก็วัดตะค่า เล่ากันว่าเมื่อท่านอยู่ในสมณเพศแล้ว ท่านก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพ เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย มูลกัจจายนสูตร วิปัสสนา แล้วเวทมนต์คาถาจากพระเถรานุเถระสำนักต่างๆ ซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่าท่านพำนักอยู่วัดใด และเป็นศิษย์สำนักใดแน่ บางก็ว่าท่านมาอยู่ที่วัดพระพิเรน บางก็ว่าวัดโพ วัดทองธรรมชาติ และวัดระฆังโคสิตาราม ในสมัยนั้น เมื่อกล่าวถึงพระคณาจารย์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของวิปัสสนาธุระแล้ว ต้องยกให้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โต หลวงปู่ช่วงวัดรังสี ขณะนี้รวมเป็นวัดเดียวกับวัดบวร หลวงปู่คำวัดอมรินทร์ หลวงปู่จันทร์วัดพลับ ขุนดอนเขียนว่า ถ้าหลวงปู่มาวัดระฆังก็ต้องเป็นศิษย์ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตแน่ เพราะสมเด็จท่านมีพระชนชีพอยู่จนถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า คุณทองหยดจิตตวีระอดีตสสสุพรรณบุรี เคยเล่าให้คุณบดินทร์สุประสงค์ อดีตผู้พิพากษาศาลสุพรรณบุรีฟังว่า บิดาของท่านเคยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ ตอนมาอยู่ที่วัดน้อยแล้ว หลวงปู่เคยส่งคุณพ่อของท่านและศิษย์คนอื่นๆอีกหลายคน ให้ไปศึกษาเล่าเรียนที่วัดระฆัง เรื่องนี้น่าจะเป็นข้อสันนิษฐานได้ว่า หลวงปู่เนียมต้องเคยเป็นศิษย์วัดระฆังด้วย เล่ากันว่า หลวงปู่พำนักเล่าเรียนอยู่ที่เมืองบางกอกถึงยี่สิบพรรษา เมื่อร่ำเรียนจนจบกระบวนการแล้ว ท่านก็กลับมาอยู่ที่วัดที่ท่านบวชชั่วระยะหนึ่ง แล้วย้ายไปอยู่ที่วัดรอเจริญ อำเภอบางประม้า อยู่เยื้องลงมาทางใต้ของวัดน้อยไม่กี่ร้อยเมตร ท่านอยู่ที่วัดรอเจริญได้ไม่นาน ชาวบ้านวัดน้อยเห็นแววของท่าน ก็มานิมนต์ท่านให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดน้อย ที่ทรุดโทรมและกำลังจะร้าง เพราะขาดสมภารเจ้าวัด เมื่อท่านมาอยู่วัดน้อยตามศรัทธาของชาวบ้านแล้ว ก็ร่วมมือกับชาวบ้านสร้างหอฉัน และบูรณะโบสถ์วิหาร จนดีมีสภาพเป็นวัดขึ้นมาอีกครั้ง วัดน้อยเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับ มีพระเณรมากขึ้นทุกปี เล่ากันว่าทุกก่อนเข้าพรรษา ชาวบ้านทั้งในละแวกนั้น และละแวกใกล้เคียง จะนำบุตรหลานมาให้ท่านบวชให้มากมาย และที่จำพรรษาที่วัดน้อยก็มีเกือบสิบรูปทุกปี